بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่าสีขาวของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ Whitening Stories วันนี้เราเสนอเรื่องของมาลาอิกะฮ์มะละกุลมุตนะครับหรือว่ามาลาอิกะฮ์แห่งความตายต่อนะครับ ในครั้งก่อนเราได้พูดคุยกับพี่น้องนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บวิญญาณของมาลากุลเมาต์ซึ่งจริงๆแล้วนะครับมาลากุลเมาต์เนี่ยหรือว่าผู้ที่เป็น มาลาอิกะฮ์ที่ทำหน้าที่เก็บวิญญาณนั้นจะมีเพียงแค่ท่านเดียวนะครับซึ่งท่านนั้นก็จะมีผู้ช่วย ซึ่งจะมีทั้งลักษณะท่าทางหรือว่าหน้าตาที่สวยสดงดงามนะครับหรือว่ามาลาอิกะฮ์ผู้ช่วยที่มีหน้าตาที่น่ากลัวน่าเกรงขามยิ่งนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของการเก็บวิญญาณว่ามาลากุลเมาต์นั้นไปเก็บวิญญาณของคนดีหรือว่าคนชั่วนะครับถ้าไปเก็บวิญญาณของมุมินคนดีน่ะแน่นอนครับบรรดามาลาอิกะฮ์ผู้ช่วยนะฮะก็จะเป็นบรรดามาลาอิกะฮ์ที่มีหน้าตาที่สดใส สวยงามนะครับแต่ถ้าไปเก็บวิญญาณของบรรดาฟาจิรทั้งหลายหรือว่าคนเลวๆทั้งหลายเนี่ยมาลากุลมุตก็จะมาพร้อมกับมาลาอิกะฮ์ที่มีหน้าตาที่น่าเกรงกลัวนะครับใบหน้าที่ว่าแน่นอนเวลาเห็นเนี่ยนะครับก็จะมีความตกใจตรงนี้ก็มีเรื่องเล่ามานะครับบางเรื่องซึ่งสายรายงานไม่ปรากฏเนี่ยนะครับเขาจะเล่าว่ามีครั้งหนึ่งนะฮะมีนบีท่านหนึ่งเนี่ยอยากจะเห็นมาลากุลเมาต์ สภาพจริงๆตอนที่มาเก็บวิญญาณของคนที่เสียชีวิตที่เป็นคนเลวเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าในเรื่องเล่านี้นะฮะซึ่งไม่มีที่มาที่ไปเนี่ยเขาก็เล่าว่า มาลากุลมุสก็ได้แปลงเป็นรูปร่างลักษณะ ตอนนี้มาเก็บวิญญาณคนชั่วนะครับซึ่งนบีท่านนั้นเนี่ยพอเห็นปุ๊บก็ถึงกับเป็นลมไปเลยนะฮะเนื่องจากว่าความน่ากลัวของมาลากุลมุสที่มาเก็บวิญญาณคนชั่วนั่นเองนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนกับพี่น้องว่าจริงๆแล้วเรื่องเกี่ยวกับความตาย หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับมาลากุลเมาต์เนี่ยนะครับพี่น้องจะมีเรื่องเล่าเยอะมากเลยครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหะดีษที่ดออีฟทั้งนั้นนะฮะหรือว่าสายรายงานเนี่ยหาไม่เจอนะครับเช่นเดียวกันเรื่องในเรื่องที่ว่าค่อนข้างที่จะแพร่หลายเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในหมู่ชนคนอาหรับเนี่ยก็จะมีเหมือนกันที่ว่ามาลากุลเมาต์เนี่ยนะครับเขาเป็นคนที่เคยมาเก็บวิญญาณของ คนคนหนึ่งนะครับแล้วก็เห็นวิญญาณคือเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเขาอยู่ในกลางทะเลทรายเนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็มีลูกอยู่อีกคนหนึ่งด้วยเนี่ยนะครับเป็นลูกตัวเล็กๆเนี่ยพอไปเก็บวิญญาณปุ๊บมาลากุลเมาต์เนี่ยก็สงสารเด็กก็ร้องไห้นะครับแต่ก็ต้องเก็บวิญญาณไปหมายถึงว่าเก็บวิญญาณคนที่เป็นแม่เนี่ยนะฮะหลังจากนั้นผ่านไปก็ อีกหลายหลายปีเลยนะครับท้ายที่สุดก็มาเก็บวิญญาณคนอีกคนหนึ่งเนี่ยนะฮะซึ่ง เขามาลาอิกะฮ์หรือว่ามาลากุลมุสเนี่ยนะฮะก็ได้ลงมาเก็บกำลังจะมาเก็บวิญญาณของชายแก่คนหนึ่งนะซึ่งแก่ชรามากๆเนี่ย ชายชราคนเนี่ย เขาช่วงที่กำลังจะเสียชีวิตอีกประมาณแค่ชั่วโมงกว่าๆเนี่ยนะครับเขาก็ได้ไปที่ช่างคนหนึ่งนะฮะเป็นช่างทำเหล็กเนี่ยแล้วก็ไปสั่งว่าเนี่ยไม้เท้าของฉันเนี่ยนะทำให้มันดีนะทำให้มันแน่นหนาทำด้วยกับเหล็กที่ว่าดีที่สุด เนื้อดีที่สุดมันจะได้แน่นหนาเพื่อที่ว่าฉันนั้นจะใช้ได้เป็นระยะเวลานานๆนะครับแล้วมาลากุลมุสพอเห็นก็หัวเราะครับหัวเราะที่ว่าทำไมนะคนคนนี้อีกไม่ถึงชั่วโมงอีกไม่นานนะฮะก็จะเสียชีวิตแล้วแต่กลับทำให้ความสำคัญกับไม้เท้าทำด้วยกับเหล็กทำด้วยกับวัสดุเป็นพิเศษที่ว่าจะใช้ไปได้นานๆมันไม่ค่อยเหมาะสมหรือว่ามันเป็นเรื่องที่ตลกนะฮะมาลากุลมุสก็เลยหัวเราะแต่ท้ายที่สุดก็มารู้ว่าคนที่ทำให้มาลากุลมุสร้องไห้แล้วก็หัวเราะก็คือคนเดียวกันนะฮะก็คือจริงๆแล้วชายแก่คนเนี้ยก็คือเด็ก ที่ว่าเคยอยู่ในอ้อมกอดของแม่ที่ทะเลทรายครับเมื่อเวลาผ่านไป แล้วประมาณ60 70 80 ปีที่แล้วนะฮะที่ว่ามาลากุลมุสร้องไห้สงสารเด็กนะฮะที่ว่าแม่เสียชีวิตไปแล้วเด็กคนนี้ก็นะยังเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่เนี่ยนะครับก็สงสารเด็กแต่พอผ่านมา 70-80 ปีปุ๊บก็หัวเราะกับเด็กคนนี้พอโตเป็นผู้ใหญ่นะฮะกำลังจะเสียชีวิตแล้วก็มานั่งสนใจไม้เท้าว่าทำด้วยกับเหล็กอย่างดีแบบนั้นนะฮะซึ่งอย่างที่เรียนกับพี่น้องว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่แล้วมันมักจะเป็นเรื่องที่ว่าไม่มีที่มาที่ไปนะครับไม่สามารถที่จะหาสายรายงานได้ แต่บางทีนะฮะพอไปหาสายรายงานเข้าจริงๆก็จะเจอว่ามันเป็นหะดีษหรือว่าสายรายงานที่ดออีฟหรือว่าอ่อนด้วยกันทั้งสิ้นนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นนะฮะในการพิจารณาเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยนอกจากว่าถ้าเป็นฮุกกลมหรือว่าอะห์กามศาสนาโดยตรงเนี่ยหะดีษจะต้องซอฮีฮ์จะต้องถูกต้องนะครับเราถึงจะเอามาใช้ทำตามได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความดีและก็ความชั่วนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องเล่าต่างๆเนี่ยถ้าไม่ขัด ต่อหลักการอะกีดะห์เนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะเชื่อได้เราสามารถที่จะฟังหูไว้หูนะครับไม่ถึงกับว่าเชื่อ 100% นะครับดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าฮัดดิซูอัมบะนีอิสรออีลวะลาฮะรัจ ให้ท่านเล่าเรื่องต่างๆนะครับจากบรรดาบันิอิสรออีลได้ไม่เป็นไรนะครับตราบใดที่ว่าไม่ขัดต่อหลักการศาสนาก็ไม่เป็นไรนะฮะเราก็สามารถที่จะพูดคุยหรือว่าเล่าเรื่องได้เหมือนกับเรื่องของนบีมูซาครับพี่น้อง คือจริงๆตรงนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะที่ฟังดูแล้วก็ขำขันเหมือนกันนะครับที่บอกว่านบีมูซาตอนที่ว่าจะเข้าไปที่ไบตุลมักดิสเนี่ยนะฮะซึ่งอินชาอัลลอฮ์นะฮะเราจะมาพูดคุยกับพี่น้องในเรื่องประวัติของนบีมูซานะครับในโอกาสต่อๆไปเนี่ยนะครับก็พอจะเข้าไปที่ไบตุลมักดิสก็มีเนื่องจากว่ามียักษ์อยู่ในเมืองนะฮะเป็นคนที่ตัวใหญ่มากเนี่ยแล้วบรรดายิวยะฮูดีก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปในเมืองนั้นเนื่องจากกลัวนะฮะกลัวยักษ์ที่อยู่ในเมืองเนี่ยตัวใหญ่มากถ้าสู้แล้วก็แพ้นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่เข้าดีกว่านะครับเราขอรออยู่ตรงนี้นะครับโดยที่ว่าบรรดายิวเนี่ยนะฮะหรือว่าบรรนุอิสรออีลก็บอกว่าท่านหมายถึงนบีมูซานะครับแล้วก็พระผู้อภิบาลของท่านน่ะทั้งสองจงไปสู้กันเถอะนะครับไปสู้กันเองแล้วกันเราจะฮาฮุนากอยดูเราจะรอนั่งรออยู่ตรงนี้จะไม่ไปที่ไหนนะครับซึ่งบรรดาบันิอิสรออีลก็เล่าเหมือนกันบอกว่ายักษ์พวกนี้ตัวใหญ่มากครับพี่น้องใหญ่จนขนาดที่ว่านะฮะเวลาไปอยู่กลางมหาสมุทรเนี่ยนะครับน้ำเนี่ยจะไม่สามารถท่วมตัวพวกเขาได้เสร็จแล้วนะฮะเขาเนี่ยจะเอามือของเขาเนี่ยครับเนื่องจากความตัวใหญ่ของเขาเนี่ย วักมือลงไปในทะเลเนี่ยนะฮะก็จะได้ปลาวาฬนะฮะติดออกมาที่มือของเขาเนี่ยนะครับแล้วก็ยกมาอย่างสบายแล้วก็ยื่นไปที่ดวงอาทิตย์นะครับเสร็จแล้วก็เอาปลาวาฬเนี่ยนะฮะไปย่างอยู่บนดวงอาทิตย์จนกระทั่งว่ามันแห้งแล้วก็สุกแล้วก็รับประทานได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่ว่าครับพี่น้องบางเรื่องมันก็เกินไปนะฮะเกินสติปัญญาพอฟังดูเราก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องขำขันนะฮะเป็นเรื่องนิทานไปเพราะฉะนั้นนะฮะเรื่องที่เรามาพูดคุยกับพี่น้องเนี่ยในเรื่องของบันิอิสรออีลเนี่ยนะครับถ้าหากว่าพี่น้องได้มีโอกาสได้ศึกษาประวัติศาสตร์ต่างๆพี่น้องก็จะเห็นมีทั้งส่วนที่ว่าซอฮีฮ์ 100% นะครับเชื่อถือได้หรือว่าส่วนที่ดออีฟนะครับเชื่อถือไม่ได้หรือว่าบางส่วนก็เป็นเรื่องที่ตลกขำขันไปเหมือนกันนะครับเราก็สามารถที่จะฟังไว้ได้ในบางส่วนนะครับแล้วก็บางส่วนตรงกับหลักการเราก็เชื่อได้นะครับอันไหนที่ไม่ตรงแล้วก็ตัดทิ้งไปนะครับ คราวนี้กลับ มาดูเรื่องของมาลากุลเมาต์อีกทีหนึ่งนะฮะ <coughs> เราได้พูดคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับมาลากุลมูตเกี่ยวกับเรื่องของการมาเก็บวิญญาณคนเสียชีวิตนะฮะเราได้พูดค้างประเด็นพี่น้องไว้นิดนึงว่า มาลากุลเมาต์เนี่ย เวลามาเก็บวิญญาณเนี่ยก่อนที่มัยยิตจะเสียชีวิตเนี่ย <coughs> เป็นไปได้หรือเปล่าว่าชัยฏอนนั้นจะมา ล่อลวงหรือว่ามาหลอกลวงพวกเรานะครับตามที่เราได้ยินได้ฟังกันมาค่อนข้างที่จะหนาหูเลยนะฮะก็คือก่อนที่เราจะเสียชีวิตพี่น้องคงเคยได้ยิน จะมีชัยฏอนมาหาเราเนี่ย มาพร้อมกับเหยือกน้ำนะครับซึ่งในสมัยเด็กๆผมก็จำได้นะฮะผู้ใหญ่เขาจะชอบเล่าให้ฟังกันเนี่ยนะฮะเขาจะบอกว่าเหยือกน้ำเนี่ยเหยือกใหญ่มาก เสร็จแล้วน้ำเนี่ย จะเป็นน้ำที่เย็นครับพี่น้องเย็นมากๆคือเย็นสบายเนี่ยนะฮะพอถือเหยือกมาปุ๊บมาหาคนกำลังใกล้ตายเนี่ยซึ่งคนที่กำลังใกล้ตายช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ว่าหิวกระหายน้ำอย่างรุนแรงเนี่ยนะครับเสร็จแล้วผู้ใหญ่ก็จะบอกเราว่า ใครที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอยู่เป็นประจำเนี่ยนะฮะ ก็จะสามารถที่จะต่อสู้กับการล่อลวงของชัยฏอนก่อนเสียชีวิตไปได้หมายความว่าชัยฏอนก่อนเสียชีวิตเนี่ยนะฮะตามที่เล่าในเรื่องเล่าตรงเนี้ยนะครับที่เขาบอกว่าชัยฏอนจะมาพร้อมกับเหยือกน้ำเสร็จแล้วก็จะมาบอกว่าจงกล่าวว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดเว้นแต่ข้านะครับหมายถึงตัวชัยฏอนนั่นแหละหรือจงปฏิเสธต่อหลักการศาสนาหรือจงปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งโดยทั่วๆไปมุสลิมก็จะไม่เชื่อ พอไม่เชื่อปุ๊บก็จะหิวมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นชัยฏอนก็จะเอาน้ำมาล่อเนี่ยนะฮะจนท้ายที่สุดบางคนที่อีหม่านอ่อนๆก็จะ อ่ะฉันยอมแล้วนะครับไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากเจ้าก็ได้นะครับแล้วก็ฉันก็จะได้รีบกินน้ำเสร็จแล้วท้ายที่สุดชัยฏอนก็ไม่ได้ให้น้ำเย็นนั้นอยู่ดีนะครับก็ทิ้งน้ำนั้นไปคนคนนี้ก็จะเสียชีวิตในสภาพของคนที่ปฏิเสธซึ่ง อย่างที่ได้เรียนกับพี่น้องนะฮะว่าหะดีษหรือว่าเรื่องเล่าต่างๆพวกเนี้ยนะฮะเป็นหะดีษที่ดออีฟทั้งหมดเลยนะครับไม่สามารถจะใช้เป็นหลักฐานใดๆได้นะครับแต่ว่าก็มีหะดีษอยู่บทหนึ่งนะฮะที่ว่าอาจจะมีสายรายงานมาบ้างนะครับที่ ค่อนข้างที่จะแพร่หลายอีกเช่นเดียวกันนะครับเป็นหะดีษที่ว่าก่อนที่คนคนหนึ่งจะเสียชีวิตไปเนี่ยนะครับ ชัยฏอนก็จะมาหลอก มาล่อมาลวงอีกเช่นเดียวกันนะครับซึ่งการมาหลอกมาล่อมาลวงเนี่ยชัยฏอนจะมาในรูปของพ่อและมาในรูปของแม่ของคนที่กำลังจะตายครับ คนที่เป็นพ่อน่ะชัยฏอนก็จะมาในรูปของยะฮูดี ชัยฏอนมาในรูปของพ่อที่เป็นยะฮูดีนะครับแล้วก็จะอยู่ทางด้านขวาของคนที่กำลังจะเสียชีวิตและก็บอกว่าโอ้ลูกเอ๋ย ฉันเนี่ยมีความรักมีความเมตตามีความเอ็นดูมีความสงสารเจ้ามาตั้งแต่ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับดูแลเจ้ามาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเพราะฉะนั้นฉันน่ะหวังดีต่อเจ้า ขอให้เจ้าตายด้วยกับแนวทางของยะฮูดีเถิดนะครับ เสร็จแล้วเช่นเดียวกันนะฮะก็จะมีชัยฏอนอีกตัวหนึ่งนะฮะหรือว่าอีกตัวหนึ่งมาทางด้านซ้าย ก็มาแปลงร่างในรูปของแม่ของคนใกล้ตายเนี่ยนะฮะ มาในรูปของแม่แล้วก็บอกว่าโอ้ลูกเอ๋ย แนวทางที่ถูกต้องก็คือนาซอรอ ขอให้ลูกเนี่ยจงตายด้วยกับแนวทางของนาซอรอเถิดนะครับอันนี้ก็จะมาด้วยกันสองฝ่ายด้วยกันนะครับทั้งด้านทางด้านขวาและก็ทางด้านซ้ายนะครับพี่น้องครับแต่พอทั้งสองคนนี้มานี่ปั๊บเนี่ยนะฮะ ตามในสายรายงานอันนี้นะครับซึ่งเป็นสายรายงานที่ก็อย่างที่บอกพี่น้องนะฮะว่ามันเป็นสายรายงานที่ดออีฟทั้งหมดเนี่ยนะครับสายรายงานจะเชื่อถือไม่ได้หรือว่าใช้ไม่ได้เนี่ยเสร็จแล้วพอคนที่มีอีหม่านคนที่มีความศรัทธาเชื่อมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็จะไม่สนใจและก็จะปฏิเสธไปนะครับแต่ว่าพี่น้องครับ ตรงนี้แม้ว่าจะไม่มีหะดีษซอฮีฮ์ ใดๆที่บ่งว่าชัยฏอนจะมาล่อลวงหรือว่าจะมาหลอกลวงคนที่ใกล้เสียชีวิตแบบไหนหรือว่าอย่างไรเนี่ยนะครับแม้ว่าจะไม่มีหะดีษซอฮีฮ์ใดๆที่รายงานมาในเรื่องนี้นะฮะแต่ว่าก็มีครับพี่น้องมีหะดีษซอฮีฮ์นะครับอยู่บทหนึ่งเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นดุอาครับดุอาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับซึ่งดุอาบทนี้เนี่ยเป็นดุอาที่ค่อนข้างที่จะยาวนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าในส่วนหนึ่งของดุอานะฮะที่ว่านบีได้กล่าวถึงนบีได้ขอดุอานะครับบอกว่าวะอูซุบิกะนะครับและขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับอายะตะคอบะตันยะชัยฏอนุอินดัลเมาต์ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คุ้มครอง ฉันนะครับให้คุ้มครองท่านนบีนะให้พ้นจากการที่ว่าชัยฏอนนั้นจะมีอำนาจเหนือหรือว่าให้พ้นจากการที่ชัยฏอนนั้นจะครอบงำข้าพเจ้าในขณะที่ข้าพเจ้านั้นกำลังที่จะเสียชีวิตไปนะครับเพราะฉะนั้นจากหะดีษบทเนี้ยนะครับท่านนบีใช้คำว่าชัยฏอนเนี่ยมาครอบงำ หรือว่ามามีอิทธิพลเหนือเนี่ยนะครับซึ่งบรรดาอุลามะเนี่ยนะฮะก็ได้อธิบายให้พวกเรานะครับเกี่ยวกับศัพท์ที่ท่านนบีใช้คำว่ายะตะคอบบะตอนยะชัยฏอนเนี่ย ท่านนบีหรือว่าอุลามะจะบอกว่าจะหมายถึงการที่ชัยฏอนเนี่ยนะครับเข้ามาทำร้ายเรานะครับเข้ามาครอบงำเราเข้ามาทำให้จิตใจเราเกิดการเขาเรียกว่าไขว้เขวหรือทำให้เรานั้นอ่อนแอจนในท้ายที่สุดเนี่ยชัยฏอนจะมาครอบงำพวกเราได้นะครับพี่น้องซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ก็จะหมายถึงการที่ชัยฏอนมาสิงสู่คนหนึ่งคนใดของพวกเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับชัยฏอนเนี่ย มาสิงสู่มนุษย์ได้หรือไม่นะครับแล้วเวลามาสิงสู่เนี่ยชัยฏอนมีอำนาจมากหรือว่าสามารถที่จะบังคับมนุษย์เราได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นเรื่องประเด็นของเรื่องยินนะครับเรื่องของชัยฏอนซึ่งอินชาอัลลอฮ์ครับพี่น้องครับเราคงมีโอกาสได้พูดคุยกับพี่น้องอีกทีหนึ่งเรื่องของยินและก็เรื่องชัยฏอนนะครับพี่น้องครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเรื่องของ มาลาอิกะฮ์เนี่ยนะครับมีพี่น้องบางท่านสอบถามมาเหมือนกันนะครับว่าหลังจากเรื่องมาลาอิกะฮ์จบแล้วเนี่ยเราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่อไปยังไงบ้างเนี่ยนะครับอยากจะบอกพี่น้องนะฮะว่าเราจะพูดคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องมาลาอิกะฮ์อีกเพียงไม่กี่ท่านนะครับที่สำคัญก็จะมี ท่านมาลาอิกะฮ์นะครับมุงกัรนะกีรนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของฮารุตกับมารุตนะครับแล้วก็เรื่องของมาลาอิกะฮ์อีกหลายๆท่านด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลังจากจบเรื่องของมาลาอิกะฮ์ไปแล้วเนี่ยเราก็จะพูดคุยกับพี่น้องต่อในเรื่องของ อิบลิสครับพี่น้องและก็เรื่องของยินนะฮะนิดๆหน่อยๆว่าจริงๆแล้วยินเนี่ยถูกสร้างมาแบบไหนเกิดมาแบบไหนอิบลิสเนี่ยทำการอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะกี่ปีนะครับเสร็จแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ย อิบลิสทำไมถึงปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนั้นก็จะเป็นเรื่องที่เราจะพูดคุยนะครับเรื่องที่เกี่ยวกับการสร้างท่านนบีอาดัมนะครับการที่อิบลิสเข้าไปสำรวจตัวของท่านนบีอาดัมทั้งหมดเลยก่อนที่ว่าวิญญาณน่ะจะถูกเป่าเข้าไปเนี่ยเป็นอย่างไรแบบไหนนะครับก็อินชาอัลลอฮ์นะฮะแล้วเราก็จะมาพูดคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของนบีนะครับบรรดานบีต่างๆไล่ลงมาอินชาอัลลอฮ์นะครับก็ อันนี้เป็นเรื่องกว้างๆนะครับซึ่งระหว่างนั้นเราก็จะแทรกเกี่ยวกับประวัติของซอฮาบะห์ต่างๆไปด้วยนะครับส่วนพี่น้องท่านใดเนี่ยนะฮะ มีพี่น้องบางท่านอาจจะต้องการที่จะพูดคุยนะครับหรือว่าอาจจะมีคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่พี่น้องสนใจหรือว่าสงสัยเนี่ยนะครับพี่น้องสามารถที่จะส่งคำถามมาได้นะครับทางอีเมลนะครับซึ่งปรากฏอยู่ที่หน้าจอของพี่น้องตรงนี้นะครับส่งมาทางอีเมลนี้ได้นะฮะก็อินชาอัลลอฮ์เราก็จะเอาเรื่องราวที่พี่น้องสอบถามนะครับหรือว่าสงสัยเอามาพูดคุยกันบ้างนะครับใน การบรรยายหรือว่าการพูดคุยในเรื่องเล่าสีขาวของเรานี้ได้เช่นเดียวกันนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นสรุปได้จากหะดีษบทนี้เนี่ย ทำให้เราเข้าใจอย่างชัดเจนนะครับเนื่องจากเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์เนี่ยเราจึงไม่ปฏิเสธการที่ว่าชัยฏอนนั้นจะมาล่อลวงพวกเราขณะที่ว่าพวกเรานั้นกำลังจะเสียชีวิตไปนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีหะดีษที่ซอฮีฮ์รายงานมาตรงนี้แล้วเนี่ย มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการมา ล่อลวงของชัยฏอนนะฮะที่เกิดขึ้นกับบรรดาซะลัฟบ้างไหมนะครับคำตอบก็คือจริงๆแล้วก็มีเหมือนกันนะฮะที่ผมได้พูดคุยกับพี่น้องนะฮะว่าจากหะดีษข้างต้นเมื่อกี้นะครับที่ว่า อิบลิสเนี่ยนะฮะ จะส่งลิ่วล้อของอิบลิสก็คือบรรดาชัยฏอนทั้งหลายเนี่ยมาหาคนที่กำลังจะเสียชีวิตเนี่ย เสร็จแล้วก็มาด้วยกับรูปของพ่อของเขามาด้วยกับรูปของแม่ของเขาแล้วก็มาเสนอครับเสนอแนวทางยะฮูดีมาเสนอแนวทางนัสรอเนี่ยแหละฮะนะฮะมาเสนอว่าจงตายด้วยกับแนวทางนี้จงตายด้วยกับแนวทางนี้เสร็จแล้วบางอุลามะก็บอกต่อนะฮะบอกว่าพอบอกเสนอแนวทางนี้เขาก็ไม่ยอมรับก็จะเปลี่ยนแนวทางไปเรื่อยๆเอาแนวทางนั้นเอาแนวทางนี้มาด้วยกับรูปของคนที่ผู้ตายรักมากที่สุดเนี่ยนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยมันจะจริงไม่จริงอย่างไรนะฮะหะดีษแน่นอนว่าดออีฟทั้งหมดเนี่ยนะครับแต่ถ้าหากว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้จริงๆก็อยากจะฝากพี่น้องว่า เราต้องเชื่อมั่นเราต้องศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเสร็จแล้วเราจะต้องอามัลอิบาดะห์อย่างครบถ้วนและก็สมบูรณ์เพราะการทำอามัลอิบาดะห์ที่ครบถ้วนและสมบูรณ์เนี่ยมันจะเป็นอีหม่านมันจะเป็นเกราะป้องกันเราให้พ้นจากชัยฏอนครับ ชัยฏอนจะมาล่อลวงคนที่มีอีหม่านนะพี่น้องเป็นไปไม่ได้ชัยฏอนจะมาล่อลวงคนที่ว่ามีอามัลอิบาดะห์ที่ดีนะฮะก็เป็นไปไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพี่น้องครับชัยฏอนเข้ามาหลอกลวงพวกเรามาล่อลวงพวกเราเนี่ยประโยชน์ของมันจะไม่เกิดขึ้นถ้าหากว่าอีหม่านของเราดีอามันของเราดีแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะที่เราอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องแล้วก็จริงเนี่ยแต่การประพฤติปฏิบัติของเรานั้นห่างไกลต่อหลักการศาสนาอามัลอิบาดะห์ที่ควรทำเราก็ไม่ได้ทำท้ายที่สุดแล้วครับพี่น้องครับสิ่งที่จะตามมาหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คืออาจจะถูกล่อลวงด้วยกับชัยฏอนก็ได้นะครับตรงนี้มีเรื่องเล่าของเรื่องท่านอิหม่ามอะห์มัดนะครับอิบนุฮัมบัน ซึ่งถือว่าเป็นอิหม่าม ที่เป็นอิหม่ามของอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ของเราคนหนึ่งเลยนะฮะในสี่มัซฮับที่ว่าเป็นมัซฮับที่มีชื่อเสียงนะฮะในโลกของเราเนี่ยนะครับก็อย่างที่พี่น้องรู้นะฮะก็มีมัซฮับชาฟีอีนะครับมัซฮับ ฮานาฟีมัซฮับมาลิกีแล้วก็มัซฮับฮัมบาลีนั่นเองนะครับ ท่านอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่เป็นผู้นำหรือว่าเป็นผู้ก่อตั้งมัซฮับของฮัมบาลีนั่นเองนะครับคราวนี้ท่านพี่น้องครับ ท่านอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นมุฮัดดิษเป็นผู้ที่มีความรู้ด้านของหะดีษอย่างลึกซึ้งนะครับแล้วก็ท่านเองเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีความรู้ด้านฟิกอย่างลึกซึ้งด้วยเช่นเดียวกันนะครับขณะที่ท่านกำลังจะเสียชีวิตเนี่ยอับดุลลอฮ์ ลูกชายของท่านนะฮะได้มาคุยกับท่านอิหม่ามได้มากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้กับอิหม่ามเนี่ยนะฮะบอกอิหม่ามว่าโอ้พ่ออ่านลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อ่านลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ท่านอิหม่ามอะห์มัดนะครับก็บอกละละนะครับไม่ไม่แล้วท่านก็หันไปอีกทางหนึ่งคราวนี้ลูกนะฮะก็มาอีกทางหนึ่งก็บอกพ่ออ่านลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อ่านลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับท่านอิหม่ามอะห์มัดก็บอกไม่ไม่นะครับก็หันไปอีกทางหนึ่งลูกก็เลยเสียใจให้ร้องไห้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอิหม่ามนะครับกับพ่อของเขาซึ่งถือว่าเป็นผู้รู้ที่มีอีหม่านมีความรู้ที่เป็นระดับแกนนำหรือว่าแนวหน้าของมุสลิมเราเลยเนี่ยนะครับเกิดอะไรขึ้นกับท่านแต่พี่น้องครับวันนั้นเป็นวันที่ท่านอิหม่ามอะห์มัดเสียชีวิตก็จริงนะฮะแต่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ท่านอิหม่ามอะห์มัดฟื้นขึ้นมาช่วงหนึ่งระยะเวลาหนึ่งนะครับหลังจากนั้นช่วงเวลาไม่นานนักเนี่ย พอฟื้นขึ้นมาปั๊บนะฮะมีสติขึ้นมาปั๊บลูกชายก็ร้องไห้ร้องไห้มาคุยกับพ่อพ่อเมื่อกี้เนี่ย ผมคุยกับพ่อนะครับว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์บอกกับพ่อให้พ่อกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ทำไมพ่อถึงไม่ยอมกล่าวทำไมพ่อถึงไม่ยอมพูดพ่อพูดแต่บอกไม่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 อย่างเดียวเนี่ยนะครับเกิดอะไรขึ้นกับพ่อที่เป็นที่รักของฉันนะครับพอพูดแบบนี้ไปนะครับพี่น้องครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรท่านอิหม่ามจะตอบอย่างไรนะครับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์ในครั้งหน้าเราจะมาพูดคุยต่อว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์แบบนี้นะฮะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านอิหม่ามอะห์มัดกันแน่นะครับวันนี้เรื่องเล่าสีขาวนะครับผมคอริดวารีคงฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์